สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่หนึ่งร้อยห้าสิบ วันขององค์พระผู้เป็นเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ตามธรรมประเพณีที่สืบเนื่องมาจากอัครสาวก และมีต้นกำเนิดจากวันที่พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระศาสนจักรเฉลิมฉลองพระธรรมล้ำลึกปัสกาทุกวันที่แปด ซึ่งเรียกได้อย่างถูกต้องว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า หรือวันพระ วันกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าในเวลาเดียวกันยังเป็นวันแรกของสัปดาห์ เป็นการระลึกถึงวันแรกของการเนรมิตสร้าง และวันที่แปดที่พระคริสตเจ้า หลังจากการพักผ่อนของวันหยุดยิ่งใหญ่ ทรงเริ่มวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้าง วันไม่มีเวลาเย็น การเลี้ยงอาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลางของวันนี้ เพราะในการเลี้ยงนี้ทั้งชุมชนของบรรดาผู้มีความเชื่อมาพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพที่ทรงเชิญเขาทั้งหลายมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์
วันขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันแห่งการกลับคืนพระชนมชีพ วันของบรรดาคริสตชน เป็นวันของเรา วันนี้ถูกเรียกว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะในวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิชิตเสด็จขึ้นไปหาพระบิดา ถ้าบรรดาคนต่างศาสนาเรียกวันนี้ว่าวันอาทิตย์ เราก็ยินดีเห็นด้วย เพราะแสงสว่างส่องโลกเกิดขึ้นในวันนี้ ดวงอาทิตย์แห่งความยุติธรรมซึ่งส่องรัศมีรักษาโลกให้หายได้ขึ้นมาในวันนี้
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วันอาทิตย์เป็นวันดีที่สุดสำหรับการชุมนุมประกอบพิธีกรรม เพื่อฟังพระวาจาของพระเจ้า และร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ระลึกถึงพระทรมาน การกลับคืนพระชนมชีพ และพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงบันดาลให้เราบังเกิดใหม่และมีความหวังที่จะมีชีวิตอาศัยการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าจากบรรดาผู้ตาย
ข้าแต่พระคริสตเจ้า เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายคิดคำนึงถึงการอัศจรรย์รุ่งโรจน์และเครื่องหมายน่าพิศวงที่สำเร็จไปในวันอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์นี้ที่ทรงกลับคืนพระชนมชีพอย่างรุ่งโรจน์ ข้าพเจ้าทั้งหลายก็กล่าวว่าวันอาทิตย์เป็นวันที่ได้รับพระพร เพราะการเนรมิตสร้างได้เริ่มขึ้นในวันนี้ รวมทั้งการไถ่โลก การรื้อฟื้นมนุษยชาติขึ้นใหม่ ในวันนี้สวรรค์และแผ่นดินส่องแสงสว่างเจิดจ้า และโลกจักรวาลเต็มไปด้วยแสงสว่าง วันอาทิตย์เป็นวันที่ได้รับพระพร เพราะประตูสวรรค์ได้เปิดออกในวันนี้ เพื่อให้อาดัมและทุกคนที่ถูกกันไว้เข้าไปได้โดยไม่ต้องกลัวสิ่งใด
ปีพิธีกรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เทศกาลใหม่ของการกลับคืนพระชนมชีพที่เริ่มตั้งแต่ตรีวานปัสกา ซึ่งเป็นเสมือนบ่อเกิดของแสงสว่าง ทำให้ปีพิธีกรรมทั้งปีเต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่างรุ่งโรจน์ ช่วงเวลาปีหนึ่งค่อยๆรับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงผ่านทางพิธีกรรมทีละเล็กทีละน้อย จากทั้งสองด้านของเหตุการณ์ที่เป็นจุดกำเนิดนี้ ปีทางพิธีกรรมจึงเป็นปีแห่งความโปรดปรานจากพระเจ้า แผนการความรอดพ้นดำเนินไปภายในกรอบเวลานี้ แต่นับตั้งแต่แผนการนี้สำเร็จลงในปัสกาของพระเยซูเจ้าและการประทานพระพรของพระจิตเจ้า จุดหมายของประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นก่อนแล้ว เป็นการชิมลาง และพระอาณาจักรของพระเจ้าก็เข้ามาในเวลาของเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เพราะเหตุนี้ สมโภชปัสกาจึงไม่เป็นเพียงวันฉลองวันหนึ่งเหมือนกับวันฉลองอื่นๆ วันนี้เป็นยอดวันฉลอง เป็นยอดวันสมโภช เช่นเดียวกับที่ศีลมหาสนิทเป็นยอดศีลศักดิ์สิทธิ์หรือศีลศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ นักบุญอาธานัสเรียกวันปัสกาว่าเป็นวันอาทิตย์ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับที่คริสตชนจารีตตะวันออกเรียกสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ว่าสัปดาห์ยิ่งใหญ่ พระธรรมล้ำลึกการกลับคืนพระชนมชีพที่พระคริสตเจ้าทรงทำลายความตาย ทรงใช้พระอานุภาพทรงพลังของพระองค์แทรกเข้ามาในช่วงเวลาเก่าของเรา จนกระทั่งทุกสิ่งถูกปราบไว้ใต้อำนาจของพระองค์
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในสภาสังคายนาที่เมืองนิเชอา พระศาสนจักรทุกแห่งลงความเห็นร่วมกันว่า ปัสกาของคริสตชนจะฉลองในวันอาทิตย์หลังวันเพ็ญ วันที่ สิบสี่ เดือนนิสาน ต่อจากวันที่กลางวันกลางคืนเท่ากันในฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากการนับวันที่ สิบสี่ เดือนนิสานมีวิธีการนับแตกต่างกัน วันปัสกาในพระศาสนจักรตะวันตกและตะวันออกจึงไม่ตรงกันเสมอไป ดังนั้น ทุกวันนี้พระศาสนจักรตะวันตกและตะวันออกจึงยังแสวงหาความเห็นพ้องกัน เพื่อจะบรรลุถึงการกำหนดเวลาวันฉลองการกลับคืนพระชนมชีพขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เป็นวันเดียวกัน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีพิธีกรรมเป็นการอธิบายแง่มุมต่างๆของพระธรรมล้ำลึกปัสกาประการเดียว ความคิดนี้ใช้ได้โดยเฉพาะกับวันฉลองต่างๆในชุดที่เกี่ยวข้องกับการรับสภาพมนุษย์ของพระวจนาถหรือการแจ้งสารพระคริสตสมภพ พระคริสต์ทรงแสดงองค์ ซึ่งระลึกถึงจุดเริ่มของความรอดพ้นของเราและสื่อเหตุการณ์แรกๆของพระธรรมล้ำลึกปัสกาให้เรารับรู้ ภาคการฉลองบรรดานักบุญในปีพิธีกรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ในการเฉลิมฉลองพระธรรมล้ำลึกต่างๆของพระคริสตเจ้าตามลำดับประจำปีเช่นนี้ พระศาสนจักรยังแสดงความเคารพนับถือด้วยความรักเป็นพิเศษต่อพระนางมารีผู้ได้รับพระพร พระมารดาของพระเจ้า พระนางทรงร่วมงานไถ่กู้ด้วยความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นกับพระบุตร พระศาสนจักรชื่นชมและเทิดทูนพระนางมารีเป็นผลงานประเสริฐสุดของการไถ่กู้ เพ่งมองพระนางด้วยความยินดีในฐานะที่ทรงเป็นรูปแบบบริสุทธิ์ยิ่งของสภาพที่พระศาสนจักรปรารถนาและหวังจะเป็นอย่างสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตลอดปี พระศาสนจักรยังกำหนดวันระลึกถึงบรรดามรณสักขีและผู้ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ซึ่งได้บรรลุถึงความดีพร้อมอาศัยพระหรรษทานหลากหลายของพระเจ้า และบัดนี้ได้รับความรอดพ้นนิรันดร อยู่ในสวรรค์ขับร้องสรรเสริญพระองค์ และอธิษฐานภาวนาแทนเรา ในวันฉลองบรรดานักบุญ พระศาสนจักรประกาศพระธรรมล้ำลึกปัสกาในผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ซึ่งได้ร่วมรับทรมานและร่วมพระสิริรุ่งโรจน์กับพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรเสนอแบบฉบับของท่านเหล่านี้แก่บรรดาผู้มีความเชื่อเพื่อดึงดูดทุกคนไปพบพระบิดาเจ้าโดยทางพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรยังวอนขอพระพรจากพระเจ้าอาศัยบุญกุศลของท่านเหล่านี้ด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า